น้าเบียร์88สวัสดีครับผมสวัสดีนานาทุกท่านด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นการจัดชุดนะ มีลูกค้ามาให้จัดชุดให้นะครับ ก็เซตเนี้ยมันราคาเต็มๆมาจะอยู่ที่ประมาณ1,000กว่าบาทนะครับ แต่ว่าขายแค่ 888 บาทนะครับสำหรับเซตนี้นะได้คันได้รอกได้สายสายนี่เราขึ้นไปให้เลย แล้วก็ได้เหยื่อ มีกระดี่มีกบแล้วก็มีตีนเตะแบบนี้เลย ได้เหยื่อ 3 ตัว แล้วก็ได้ grip อีก1ซองนะครับ grip ก็จะแถมให้นะครับสำหรับใครที่แบบเฮ้ยผมไม่ชอบอย่างนี้เลยวันนะผมแบบอยากได้ราคาขยับขึ้นไปอีกได้ไหมได้ครับมีให้ทุกราคาเลยนะอันนี้888ใช่ไหมเป็นชุดเริ่มต้นแล้วกันนะครับถามว่า 1,000 มีไหม 1,500 มีไหม 2,000 มีไหมมีครับมีทุกราคาเลยนะครับสำหรับใครที่อยากให้จัดชุดให้นะแนะนำนะฮะอันนี้น้าเบียร์ไม่เปิดตะกร้านะชุดอื่นนะแต่ว่าชุดนี้มีตะกร้าอยู่นะครับชุดที่แบบไอ้1,500 2,000 3,000อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ได้รอกได้คันได้สายได้เหยื่อครบชุดเลยครับถ้าใครอยากจัดนะแนะนำให้ทักมาโอนเงินครับโอนเงินเลยเดี๋ยวจัดชุดให้ครับนะถ้ามาปากเปล่าขออนุญาตไม่จัดแล้วนะเพราะว่าเหนื่อยกับการจัดชุดได้เยอะมากจริงๆอันนี้จริงๆพูดตรงนะครับถ้าอยากได้จริงๆนะทักเข้ามาโอนเงินครับจบเดี๋ยวจัดให้ครับจะเอาชุดเท่าไหร่ก็ได้เดี๋ยวจัดให้ได้หมดเลยไม่ว่าจะชุดละพันชุดละหมื่นนะครับจัดให้ได้ทั้งหมดครับทุกอย่างนะฮะเดี๋ยวแมทกันแน่นอนนะไม่ต้องห่วงนะแล้วก็ได้บอกเลยว่าได้เกินคุ้มแน่นอนครับจะไม่ว่าจะรอกจะคันจะสายนะครับสำหรับเซตนี้นะคันจะได้เป็นตัวของ Black Cobra นะครับ Black Cobra ตัวนี้นะครับ จะเป็นด้ามโฟมแบบนี้นะมี base มี spin นะครับ weight 4-10นะครับ weight 4-10ระยะ 1.6 เมตรนะครับก็สูงประมาณ1.60 เมตรนะคันเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ275 บาทนะครับ275 บาทนะครับตัวรอกนะครับจะเป็นรอกรุ่นนี้นะครับของ Black Frog นะครับเป็นรุ่น Black Head กับ Black Deer นะมีสีส้มกับสี
เหลือง
เหลืองนะครับมี2ตัวนะครับราคารอกขายอยู่หน้าร้านเท่าไหร่
590
590 บาทนะครับ590 บาทแล้วก็สายนะครับเป็นสาย PE 3 ตัวนี้นะครับม้วนเต็มๆมันประมาณ400แต่ว่าเอามาจัดชุดให้ก็ประมาณคิดไปค่าประมาณสัก100กว่าบาทแล้วกันนะประมาณ100กว่าบาทนะครับแล้วก็จะส่งเนี่ยใส่ท่อ PVC อย่างดีนะครับจะส่งใส่ท่อ PVC อย่างดีเลยเซตนี้จะอยู่ประมาณ 1,100 1,150 บาทนะครับแต่ว่าจัดให้ลูกค้าแบบถูกๆสร้างโปรโมชั่นให้นะครับเพราะว่าของมันมีไม่เยอะละนะครับก็เลยขายแค่888 บาทนะครับถ้าสนใจก็จัดตามนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากได้ชุดอื่นๆนะแบบ ประมาณว่าทักมาขอดูรูปก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องทักมาขอดูรูปโอเคป่ะนะครับไม่ต้องทักมาขอดูหรอกจัดได้เลยเดี๋ยวจัดให้ตรงสเปคแน่นอนตรงใจแน่นอนแค่บอกมาผมอยากได้รอก base ครับผมอยากได้รอก spin ครับผมอยากได้หมุนซ้ายผมอยากได้หมุนขวาครับผมอยากได้ weight แข็ง weight อ่อนผมอยากตีปลาช่อนตีชะโดอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวจัดให้นะครับไอ้ทักมาขอดูรูปเนี่ยบอกเลยว่าทักมาประมาณ10,000กว่าคนแล้ว ขายได้2คน นี่เรื่องจริงนะมันเลยเป็น นั่นแหละครับก็ทักมาแล้วกันถ้าสนใจนะถ้าอยากให้จัดให้นะครับก็เดี๋ยวจัดให้ได้ครับจัดให้หมดเลยนะถ้าชอบถ้าถูกใจก็จัดให้ครับแต่ถ้าไม่สะดวกโอนไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวเราจะลองตีให้ดูนะว่าฟู่ไหมกบยางตัวนี้แถมให้นี่แหละนะครับ หน่วงปรับให้สุดเลยนะครับ ปรับให้สุดเลยนะ แบบนี้นะ แล้วก็ตีใกล้ตีไกลเอาไว้ที่หลังนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะ ตีให้มันไม่ฟู่ก่อนนะครับ ตั้งให้มันกอกแกกได้นิดนึงนะครับ หน่วงปรับมาให้สุดแบบนี้นะครับ สุดเลยนะครับ ไม่มีฟู่นะ ดูระยะนะครับ ถ่ายไปตรงนู้นกบเห็นไหมนู่นวิ่งมาวิ่งมานะครับ ก็ทำระยะได้โอเคอยู่นะ ไกลถือว่าไกลอยู่นะ อันนี้ข้ามคลองแล้วนะ ไม่ต้องห่วงนะครับไอที